ดีนะ รับขบวน257นะครับ มาในเวลา
มาแล้วครับขบวน257นะครับมาในเวลา 10:52 น.นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ เริ่มลงนะครับเดี๋ยวสองฝั่งนะครับ257ธนบุรีน้ำตก
4135ใช่ไหม
อัสตอมครับ
4303
4303
พอแล้วค่ะ
ไปแล้ว ทัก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 ไปเลยกระทบรางเสียงดังๆแบบสนุกสนุกนะครับ ไปแล้ว257ธนบุรีน้ำตกเข้าสถานีกาญจนบุรี